สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะพบกันที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้พบกับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์เมธินีวิรัลทัพมงคลค่ะเป็นอาจารย์กลุ่มสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอาหารค่ะ
ค่ะ
ที่มันเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งก็เป็นกันได้ทุก ทุกคนนะคะทุกคนมีความเสี่ยง
อืมก็คือ พบได้ในทุกช่วงอายุเลยนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสถิติของอัตราการป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะอย่างน่าเป็นห่วงเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของอาหารนะคะที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันนะคะแล้วก็ความเสี่ยงในการทำให้เกิดโรคมะเร็งใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ อาหารเนี่ยมันเป็นจานโปรดของเราเนาะ
ค่ะ
เราก็สามารถรับประทานแล้วก็หาซื้อได้ง่าย
ค่ะ
แต่ก็ยังมีอาหารหลายประเภทค่ะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคมะเร็งได้ เงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดภัยก็น่าจะเหมาะสมกับทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะป้องกันมะเร็งค่ะ อันแรกนะคะเป็นอาหารที่ปรุงด้วยความร้อนสูง ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยนะคะ ทุกท่านอาจจะงงเนาะว่ามันเกิด มันเป็นอาหารประเภทไหนนะคะ
ค่ะ
แต่เราจะยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเป็นอาหารพวก พวกประเภทปิ้งย่างค่ะ
อ๋อปิ้งย่างค่ะ
ที่เรามักชอบรับประทานกันอยู่นะคะในช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารรมควันด้วยนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ เช่นพวกแฮม พวกไส้กรอกอย่างนี้นะคะ สารพวกนี้มันจะอยู่ในอาหารประเภทที่มันมีการให้ความร้อนสูงๆในการที่จะมาปรุงนะคะ เขาเรียกสารนี้ว่า พี เอ เอช นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้นะคะ ในไขมันสัตว์ที่เป็นไขมันหมู ไขมันเนื้อทั้งหมดเลยเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการปิ้งหมู
ค่ะ
ปิ้งเนื้อต่างๆ น้ำมันที่เกิดจากสัตว์พวกนี้นะคะ มันจะหยดลงไปในเตาไฟ แล้วเกิดควันเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สารพวกนี้ก็จะเข้าไปจับกับเนื้อที่เราปิ้งอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งขึ้นมา
อืมค่ะอาจารย์
ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะสะสมจนเป็นมะเร็งนะคะ เราก็จะเจอในพวกมะเร็งเต้านม มะเร็งปอด
ค่ะ
แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะอาจารย์
อืมค่ะแล้วมีงานวิจัยไหมคะที่รองรับเกี่ยวกับสารพวกเนี้ยค่ะที่ทำให้เกิดมะเร็ง
มี มีงานวิจัยปริมาณมากนะคะ ที่เขาทำการทดลองเนาะ แล้วก็ทำกันมาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นงานวิจัยดังๆเลย ก็คือเป็นของประเทศสวีเดนเลยนะคะอาจารย์ เขาพบว่าอาหารที่ถูกทอดหรืออบด้วยความร้อนสูง
ค่ะ
เออ เราอาจจะคิดไม่ถึงเนาะ นอกจากพวกปิ้งย่างพวกไส้กรอกแล้วเนี่ย
ปิ้งย่างแล้วยังมีทอดอืมค่ะ
ยังมีทอด มีอะไรที่มันทำให้ความร้อนสูง แล้วทำให้ก่อมะเร็งได้ นั่นก็คือพวกมันฝรั่งอบกรอบ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็ขนมปังกรอบ บิ๊กบิสกิต อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไอ้สารพวกเนี้ยนะคะจะมีสารเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่า อะคริลามายด์ค่ะ
Acrylamide นะคะค่ะ
อืมตัวนี้ก็จะเป็นสารก่อมะเร็งอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะหรือถ้าเกิดทุกท่านเนาะ
อืม ค่ะ
อาจจะเคยเห็นเนาะ เวลาเราไป หรือว่าเราทำอาหารเองก็ได้ ถ้าเกิดเราใช้น้ำมันนั้นเกิน
ค่ะ
สอง ครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะ นอกจากอาหารที่ปรุงด้วยความร้อนสูง เช่น พวกปิ้งย่าง ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ของปิ้งที่มันมีสีดำ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช
แล้วก็การใช้น้ำมันที่ซ้ำนะคะ
่
ก็คือทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดมะเร็ง ยังมีอาหารชนิดอื่นอีกไหมคะที่ทำให้เกิดมะเร็งได้
เอ่อ อันที่ สอง เลยดีกว่านะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นอาหารประเภทไขมันสูง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เราก็จะพบนะคะ จะเป็นพวก อ่า ไขมันที่มันอยู่ในสัตว์เนื้อแดง
อืมค่ะ
อืมสัตว์เนื้อแดงต่าง ๆ เนี่ย เช่น เนื้อวัวนะคะ แดงมากเนาะ
ค่ะ เนื้อวัวค่ะ
เนื้อหมูนะคะ แล้วก็สารพวกนี้นะคะเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะก็จะพบมากที่อื่นด้วยเช่นกันนะคะพวกไข่แดง
ค่ะ ค่ะ
นม แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม
อืม ค่ะ
แล้วก็ แต่ถ้าเป็นนมไข่แดงเนี่ยจะไม่อันตรายสูงเท่ากับไขมันในเนื้อสัตว์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีไขมันที่แปรรูปอีกนะคะอาจารย์ ที่เรา
ค่ะ
มันแฝงอยู่เราอาจจะไม่รู้นะคะ เช่นพวกมาการีนน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาการีน เนยขาว อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้จะมีคอเลสเตอรอลสูงมากนะคะ ก็เป็นสาเหตุนอกจากเราจะได้รู้ว่าไขมันเนี่ยทำให้มีไขมันสะสมในหลอดเลือดแล้ว มันยังสร้างก่อตัวทำให้เกิดมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วมันจะทำให้เกิดมะเร็งที่ส่วนไหนของร่างกายคะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เรารับประทานไปทางการกินเนาะ ก็จะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ
ค่ะ
ลำ ลำทั้งลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กนะคะ
อืม ค่ะ
มะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ อาจจะคิดไม่ถึงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะ ในปัจจุบันน่ะ นอกจากอาหารไขมันสูงเนี่ย เราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมักจะชอบรับประทานพวกอาหารแปรรูปนะคะ เป็นพวก อ่า ไส้กรอกนะคะ กุนเชียง อาหารพวกเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งไหมคะ?
อันนี้ก็มีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีมาหลายปีแล้วล่ะค่ะว่าการใช้
ค่ะ
อ่า หรือว่าการรับประทานอาหารประเภทเนื้อเค็ม กุนเชียง อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะไส้กรอก
ค่ะ
เบคอนเนี่ย เขาจะใช้ส่วนประกอบก็คือดินประสิวนะคะในการทำ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติคล้ายๆสารกันบูดตัวหนึ่งเลยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่เขาเรียกว่าเป็น มันเป็นประเภทของไนไตรท์หรือโซเดียมไนเตรตเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีหน้าที่คุณสมบัติที่ชัดเจนของเขาก็คือ เอ่อ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะ
อืม
ก็เลยทำหน้าที่ในการถนอมอาหาร
อืมค่ะ
ในอาหารที่ปิดสนิท เช่นพวกอาหารกระป๋องเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สารเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็คือประโยชน์ของมันคือถนอมอาหาร แต่โทษของมันก็คือเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราได้รับการกินหรือว่าเข้าไปในร่างกายเป็นเวลานานก็สร้างทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มะเร็งที่พบก็คือจะเป็นพวกมะเร็งกระเพาะอาหาร หลอดอาหาร ลำไส้ใหญ่ หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
อืมค่ะ อืม ทำให้เกิดเป็นมะเร็งหลายระบบเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นอกจากอาหารแปรรูปแล้วยังมีอาหารอื่นอีกไหมคะอาจารย์
อาหารอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่มักจะปนเปื้อนสารพิษสารเคมีเข้าไปพร้อมๆกับอาหาร
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะเจอเป็นพวกแต่งกลิ่นแต่งรสใช่ไหมคะ แต่งรสแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นสารที่มันไม่ใช่ธรรมชาตินั่นเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ
เช่นสีผสมอาหารที่ไม่ใช่
ค่ะ
ที่ไม่ได้ใช้กับการผสมอาหาร ปัจจุบันเนี่ยเราบางทีเราก็เจอนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีการตรวจนะคะ อย่างที่มีข่าวออกมา ก็คือมีเอาสีย้อมผ้ามาผสมในอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอืม
เพื่อให้อาหารเนี่ยมีสีสันสวยงามนะคะแต่โทษของมันก็คือทำให้เกิดมะเร็งได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ นอกจากนี้เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีการใช้พวกสารเคมียาฆ่าแมลงนะคะในผักผลไม้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราต้องลดในการบริโภคนะคะ อาหารที่มีสารพิษอาจจะต้องมีวิธีการล้างนะคะที่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูในเรื่องของความปลอดภัยอาหารที่มีคุณภาพในการเลือกซื้อนะคะ ค่ะ นอกจากอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นอันตรายแล้ว ยังมีอาหารกลุ่มอื่นอีกไหมคะอาจารย์ที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้
คืออาหารที่มีเกลือโซเดียมสูงค่ะอาจารย์
ค่ะ
แม้ว่าสารที่เรามาปรุงอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะก็จะมีความเค็มเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องการเกลือที่มี อ่า ป้องกันโรคคอพอกสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเอามารับประทานนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมกันแต่เราก็จะรวมไปถึงอาหารประเภทหนึ่งค่ะ
อื มค่ะ
ที่ต้องใช้เกลือเป็นส่วนประกอบเป็นปริมาณมาก ก็คือเช่นพวกอาหารหมักดองค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อาหารที่ใส่ผงชูรสเนาะ ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็หลอดอาหารได้ค่ะ
อืม ค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการสะสมในร่างกาย แล้วก็กลายเป็นมะเร็งได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค่ะ นอกจากเกลือโซเดียมจากที่เราพูดคุยกันแล้ว ยังมีอาหารอื่นอีกไหมคะ?
อาหารที่พบบ่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วชาวบ้านเราน่าจะต้องรับประทานเข้าไปทุกวันเลยบางทีนะคะ ก็คืออาหารที่มีเชื้อราค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครจะคิดคะว่าอาหารเชื้อราประเภทนี้มันอยู่ในพวกหอมกระเทียมแล้วก็พริก
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งคนไทยเราเนาะนิยมรับประทานอาหารที่มันมีความจัดจ้าน มี มีความเผ็ดนะคะ
ค่ะ
เช่นพริกแกงหรือว่าน้ำพริกต่างๆนะคะ ที่เรารับประทานนะคะ
ค่ะ
พวกนี้จะมีสารอะฟลาท็อกซินอยู่นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งมัน อยู่ในเม็ดธัญพืช ถั่ว ลิสงคั่ว พริกแห้ง หอมกระเทียม พวกนี้นะคะ เก็บไว้นานเกินไปมันจะมีความร้อนความชื้นสูงนะคะ
อืม ค่ะ
รับประทานเข้าไปเนี่ยจะเป็นมะเร็งตับนะคะในอนาคต
อืม เป็นมะเร็งตับได้ ดังนั้นก็คืออาหารพวกนี้ไม่ควรเก็บไว้นานนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ควรจะเป็นอาหารที่สดใหม่ปรุงสุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับประทานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นในเรื่องของแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แอลกอฮอล์เนาะ
มัน มันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับการเป็นมะเร็งคะอาจารย์
เอ่อ เป็นเกี่ยวกับสารที่อยู่ในแอลกอฮอล์ค่ะ ที่เรียกว่าเอทานอลนะคะเอทานอลเนี่ยมันอยู่ในแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ยจะถูกย่อยสลาย แล้วกลายเป็นสารที่เรียกว่าอะเซตอัลดีไฮด์นะคะ
ค่ะ
สารพวกนี้จะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอ่อนแอลงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
อืมค่ะ
อีกทั้งถ้าเราสูบบุหรี่ยิ่งด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่รับประทานอาหารประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นมะเร็งช่องปาก มะเร็งตับนะคะ แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ
อืม ค่ะ เราได้รู้ เจ็ด อันดับนะคะ ในการความเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้เกิดมะเร็ง ดังนั้นเรามาลองฟังกันดีกว่าว่า เราจะมีอาหารอะไรบ้างคะอาจารย์ที่สามารถต้านมะเร็งได้
อาหารที่รับประทานง่ายๆนะคะประมาณ
ค่ะ
สิบ อันดับนะคะที่ขึ้นชื่อเลยว่าป้องกันการเกิดมะเร็งได้อันแรกก็คือเป็นผักค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผักที่เราหากันได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นผักที่มีกากใยนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มทั้งมีสีและไม่มีสีนะคะ
ค่ะ
กลุ่มผักมีสีก็เช่นพวกบีทรูทเนาะ เราอาจจะหายากนิดนึง ก็คือพวกแครอทดีกว่านะคะ
ค่ะ
แครอท มะเขือเทศนะคะ บรอกโคลี กะหล่ำปี พวกนี้นะคะ ก็จะต้านอนุมูลอิสระนะคะ ยิ่งมีความเข้มสูงมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งต้านการเกิดมะเร็งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพวกกลุ่มตระกูลกะหล่ำนะคะแต่ก็ต้องเน้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือคนที่เป็นเกี่ยวกับไทรอยด์เนาะ ไม่นิยมให้ทานประเภทกะหล่ำนะคะ
อืม
เพราะว่าจะยิ่งทำให้เกิดอันตรายของการเกิดไทรอยด์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้ก็สามารถรับประทานได้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ อีกอันนึงก็เป็นพวกหัวหอมกับกระเทียม แต่อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
กระเทียมควรเลือกเลือกที่เป็นสดใหม่ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ค่ะ
เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อรามากนะคะแต่กระเทียมเนี่ยกับหัวหอมเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
มีคุณประโยชน์มากมาย
ค่ะ
ถ้า ถ้ารับประทานได้ก็ควรจะรับประทานนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งค่ะ
อืม เคยได้ยินว่ากระเทียมเนี่ยสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยนะคะ
ใช่
มีประโยชน์มากเลยนะคะ
ค่ะ
อาหารต่อมา
เป็นอาหารประเภทปลาค่ะที่เน้นเป็นปลาที่เขาอยู่ในน้ำเย็นด้วยนะคะ
ค่ะปลา ค่ะ
ถ้า ถ้าบอกพูดถึงว่าเป็นปลาน้ำเย็นก็อาจจะไม่เจอในประเทศไทย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเจอเป็นพวกปลาแซลมอนซึ่งปัจจุบันเราสามารถหารับประทานได้ไม่ยากแล้ว
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ
ค่ะ
ปลาทูน่านะคะ ปลาจากน้ำทะเลลึกต่างๆเนี่ย เขาจะมีอัน อ่า มีสารที่อุดมในการที่จะต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต้านมะเร็งได้ค่ะ แล้วก็เป็นไขมันที่ดีมากๆนะคะ
อืม
เป็นโอเมก้าเนาะ ดีเอช
ค่ะ
เอ ต่างๆนะคะ ก็จะช่วยป้องกัน รวมถึงชะลอ ถ้าท่านที่เป็นมะเร็งไปแล้ว
ค่ะ
มันจะชะลอการเกิดมะเร็งนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ นอกจากมีในเรื่องของผักนะคะ ปลาน้ำเย็น อันดับที่ สาม ล่ะคะอาจารย์ คืออะไรคะ?
อันดับที่สามก็จะเป็นพวกตระกูลถั่วนะคะตระกูลถั่วต่างๆนะคะ
ค่ะถั่วต่าง ๆค่ะ
ซึ่งเราสามารถรับประทานง่ายนะคะ หา หาทานง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือพวกถั่วเขียว ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วแดง ถั่วลิสงนะคะ
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ เมื่อกี้เราจะเจออัลฟาท็อกซินในถั่วลิสงปริมาณมากนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาที่มันเป็นสดใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สารพวกนี้นะคะ ที่เป็น อ่า อยู่ในถั่วเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่า อินโนซิทอลนะคะ ซึ่งเป็นตัวต้านตัวมะเร็งได้ดีเลยนะคะ อุดมไปด้วยกากใยนะคะ ที่มันสามารถละลายได้น้ำ ไม่จำเป็นต้องไปละลายในไขมันนะคะ พวกนี้เขาจะทำงานตามร่างกายให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยค่ะ
ค่ะ
พวกเมล็ดธัญพืชนะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะหายากหน่อยเนาะ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่นะคะ แต่ถ้าเกิดในไทยเราก็น่าจะเป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดเนี่ยหาง่ายนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ พวกนี้นะคะจะเป็นกากใยชั้นดีนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็แตกตัวได้ดีในลำไส้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นกรด เอ่อ บิวเทริกนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านมะเร็งได้อย่างดีเลยค่ะ อันดับที่ห้าก็คือสาหร่ายทะเลเนาะ ตอนนี้เราก็มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วเราก็นิยมทานสาหร่ายด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบด้วยมันเป็นเส้นแบนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นกากใยชั้นดีเหมือนกันค่ะอาจารย์
ค่ะ อืมค่ะ อืม
แล้วก็ละลายน้ำได้ดีต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
ค่ะ เคยได้ยินว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่น่ะค่ะ ช่วยต้านมะเร็งได้จริงไหมคะอาจารย์?
จริงค่ะ เป็น เป็นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่นะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่ เอ่อ เบอร์เบอร์รี่สีดำ ทั้งเบอร์รี่สีดำ สีม่วงได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าในสารพวกนี้นะคะ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังทำให้ผิวพรรณเต่งตึงดีด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันอื่นๆนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นพวกโย โยเกิร์ตนะคะชาเขียว
โยเกิร์ตนะคะค่ะ
นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นช่วยระบบภูมิคุ้มกันของลำไส้นะคะ
อืมค่ะ
ชาเขียวก็มีทริคนิดหน่อยนะคะ ในการรับประทานนะคะ
ค่ะ
ชาเขียวเนี่ยเขามีงานวิจัยของสถาบันมะเร็งแห่งชาติของประเทศจีนนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ค่ะ
มีชี้ชัดแล้วนะว่าป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนเซลล์มะเร็งให้เป็นเซลล์ปกติได้ด้วย
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แต่การรับประทานอ่าพวกชาเขียวเนี่ยนะคะ ต้องดื่มทันทีค่ะ
ค่ะอืม
หลังการชงเสร็จไม่เกิน สองถึงสาม นาที
อืมค่ะ
เพราะว่าเวลาชาเขียวโดนกับออกซิเจนแล้วเนี่ย คุณค่าก็จะเสียไปค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือดื่มทันทีหลังชงเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นอกจากชาเขียวแล้วยังมีอาหารอื่นอีกไหมคะ?
ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศเนาะ
ค่ะ
เราก็นิยมกันอยู่แล้วนะคะ สำหรับไทยเรานะคะ กระเทียมหัวหอม
อืมค่ะ
เอ่อพริกไทยนะคะ ขิงอบเชย พวกนี้ก็เป็นอุดมไปด้วยสารต้านมะเร็ง แล้วก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นการดื่มน้ำสะอาดนี่ไงค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยเนาะดื่มน้ำสะอาด
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคอะไร การดื่มน้ำสะอาดก็เหมาะสมกับทุกโรคอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเนี่ยเราประกอบไปด้วยน้ำนะคะ เมื่อเราทานรับประทานน้ำที่มันสะอาดนะคะ
ค่ะ
มันก็จะควบคุมสมดุลกรดด่างในร่างกาย ขจัดสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ตลอดจนก็คือการนำของเสียออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้เวลาของเราใกล้หมดลงแล้วนะคะ อาจารย์อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้เกิดมะเร็งและการป้องกันบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะ อาหารเราหา สามารถหาได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ง่ายมากขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ
เราสามารถที่จะเลือกทานได้ แต่เราไม่ได้บอกว่าให้ทุกท่านงดอาหารประเภทนั้นนะคะ แค่
ค่ะ
ลดปริมาณลง หรือว่าความถี่ในการรับประทานน่ะให้ลดลงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะกับร่างกายของเราเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดได้ในอนาคตเนาะ มันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะคนที่อายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้มันเกิดได้ทุกช่วงวัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการรักไม่รู้โรยของเรานะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์เมธินีวิรัล ทัพมงคลนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ NURADIO หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ